ฟังตอนแรกนึกว่าเป็นคนเขมรต่ำ สังเกตการออกเสียงจึงรู้ว่าเป็นคนเสียม ผมแปลให้ฟังซะเลย คนเขมรในไทยรู้ แต่คนเขมรในเขมรไม่รู้ ผมฟังคลิปนี้ตอนแรกนึกว่าคนเขมรพูด พอฟังไปได้สักหน่อย ถึงรู้ว่าเป็นคนอีสานใต้ คลิปนี้มีคนฟังเกือบ 100,000 ครั้ง ขอถือโอกาสแปลนำมาให้ฟัง ฟังวันนี้2คลิปก็พอ จะได้ไม่ยาวมาก คลิปที่2คนดูเกือบ 500,000 ครั้ง สวัสดีครับ
យកវេលាដែលមកប្រកែកគ្នាយកវេលាដែលមកជីគ្នានួយទៅជួយប្រទេសខ្លួនឯងនួយទៅជួយប្រទេសខ្លួនឯងរឹបមើលทหารខ្លួនឯងដែលងើបនួយគួកគ្នាខំមករបអុយប្រទេសชาติគួកគ្នាខំមកจากเปิ้นមកจากโกนមកจากแม่เอาមកកើតយ៉ាងណាធ្នេះងើបមកើតណាមើទេក្លាយកើតសពនោះសពនៅខាងព្រីនោះសពនៅខាងប្រទេសនោះតមកមើមិននៅទីក្នុងប្រទេសអាត់คลิปพิมพ์เป็นพิมพ์เนาะមកមើថាវាងើបប្រមាណเนี้ยគួកគ្នាខំរបអុយប៉ះចលយ៉ាងចកេចកេអ៊ីស៊ីមណាគេនៅធ្វើពិធីអុយល្អល្អអាចអានេះមនុស្សដែរមនុស្សทั้งคนណាមិនមានកូនមិនមានម៉ែមានឪខ្លួនឯងណាមិនងាយស្នាប់មិនដេញស្នាប់ពេកបើដេញស្នាប់នួយបរិច្ចាគច្រើនច្រើនបរិច្ចាគឲ្យវាមកយកសពខ្មែរមានតែសពថៃទេមកមើលណាបើសពថៃមិនទៀននងពាក្យធ្វើអីឈុតทหารកម្ពុជាណានងរឯងកាត់ឈុតทหารកម្ពុជាផប៉ុណ្ណោះក៏ពឿនពឿនស្អុយឃ្លុងអាឆាយដែនអស់ហើយនោះកើតវេលាចំណាប់នេះនឹមគ្នាមកឬមើសពយកទៅធ្វើពិធងពិធីឲ្យគ្នាឡាគ្នាខំមករបឲ្យល្អល្អអាចមើយដល់ចេះចោលយ៉ាងចកេចោលយ៉ាងសัตว์យ៉ាងរបរបាលស្អីទេមិនចេះនឹកណត់ក៏មុតសយមនុស្សយធម្មស្អីទេបើណែចិត្តថាស្គាល់ផប៉ុណ្ណោះណាមកមើលលើយមកមើលพื้นที่នេះមកមើលបៀតបៀនមិនខ្លាំងទីនៅក្នុងប្រទេសตรวจสอบละមានថានងជីនងជីនងជីយ៉ាងเดียวវេលានេះណានួយนายกฮุนทรงฮุนเซนหน่วยเด็กโนเตียงพองเปื้อนพองมีระบาระบาเอ้ยสมาลีมีระบาเอ้ยนู่นชมเอ้ยหน่วยเด็กสรุจัดบ่เมียนถ้าเกิดเปื้อนโกนเนี่ยโอ้ยเนี่ยคลาเอาเคนียมารับเอาเคนียมารับโกนเคนียมารับเด้งเกิดยังไงเงบเกิดยังไงล่ะมามือบีดบีดพื้นที่นี่มงบะมาบีดเตมอแถวแถวนี่บ้านกลั่นจะมือเด้อทะเนกันน้องเกิดโรคน้องเกิดโรคระบาดทะเนกระโทษซีมติดโอ้ยบังโจรบังบ่จอนเจติดก็ไม่นำเคนียคลังปีกบะตอบบะโมจีสไดเตอันนี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าคนไทยทหารไทยเขาทำพิธีเขาบริจาคได้คนละล้านนู่นอันนี้คือศพไร้ญาติไม่มีญาติเหรอคะไม่สงสารญาติกันมั่งเหรอปล่อยทิ้งให้เป็นศพแบบตายซากอะไรอย่างเงี้ยไม่สงสารเขาบ้างเหรอตัวเองไม่ใช่พ่อตัวเองไม่ใช่ลูกตัวเองไม่ใช่แบบสามีตัวเองก็พูดได้พูดง่ายไงแต่อันเนี้ยแบบสงสารนะเห็นคลิปแบบแม่นั่งอุ้มลูกเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยคือสงสารมากเลยใครไม่รู้ก็หุบปากไม่ต้องพูดมากอีดอกไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมา react ตอบคอมเมนต์อะไรกูทั้งนั้นค่ะมึงไปดูมึงมาดูสถานการณ์จริงก่อนเนาะเอาเวลาไปทำตรงนี้ให้มันเป็นเปิดให้มันเกิดประโยชน์อ่ะเข้าใจไหมคะอย่ามาต้องมาด่ากูนะคะกูบริจาคเป็นแสนแล้วค่ะอีดอก
จุงกะ ไม่เอาบางปะโอน ชาวไทย ที่มีน้ำใจนะชาวไทยเป็นคนดีมากเลยนะ นี่ ยิงกันนี่ เขมรเนี่ยตายเยอะนะ ตายเป็น 4,000 นะ แต่ทางรัฐบาลเขมรเนี่ยปิดข่าวนะบิดเบือน นะบิดเบือนข้อมูล ขนาด ทหารเขมรเนี่ย นี่ตายมาทาง ช่องจอบนี่ ทหารไทยยังช่วยเหลือนะ บางคนก็เป็นบ้านะบางคนก็ นี่เจ็บขาเจ็บมือนะทหารไทยก็ช่วยรักษานะ นี่จะส่งกลับบ้านวันนี้แหละนี่ คิดดูอ่ะ ทหารไทยเนี่ยสุดยอดขนาดไหนนี่ เขา เป็นชายชาติทหารจริงๆเนี่ยนะ ประเทศกัมพูชานี่ ยิงโรงพยาบาลเขาแล้วก็อยากจะมารักษาประเทศเขานี่ มันเคยมีที่ไหนนี่ ฮะ มันเคยมีที่ไหนนี่ โอ้ ทหารคนไทยรับไม่ได้หรอกแบบนี้นะคนไทยรับไม่ได้จริงๆ ทหารต้องยิงกับต่อสู้กับทหารอันนี้มายิงประชาชนเขานี่ มันกระจอกนะมันกระจอกนะมันแบบนี้มันทำไม่ถูก แล้วยิงทหาร คนไทย ทางคนไทยใต้แล้วมาอยากมารักษาประเทศโรงพยาบาลเขานี่ โอ้ ไม่มีที่ไหนเขาทำแบบนี้หรอก ให้ไปใส่ผ้าถุงไป ให้ไปใส่ผ้าถุงนี่ อะไรบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงนี่ ตาย เป็น 3-4 พันนี่มันมีที่ไหนตาย5 คนน่ะ มันไม่มีหรอก โอ้ ตายจนนี่อีกาบินว่อนกลางป่านี้ มาดูซากศพนี่ โอ้โอ้โอ้ นี่แหละ ถึงว่าอยู่เฉยๆดีแล้วอย่าไปสู้อย่าไปหาเรื่องคนไทย แต่ต้องการอะไรอีกต้องการสมบัติที่ดินอะไรนี่ โอ้ นี่ที่ผมออกมาพูดในเรื่องโรงพยาบาลนี่ ไปหาผ้าถุงใส่ไปอายเขา ยิงเจ้าของบ้านตายเลยอยากจะมานอนบ้านเขาอีก โอ้ มาขอน้ำขอข้าวเขากินอีก ฝากถึงพี่บอยอยู่นะบอยนั่นกับพ่อพี่บอยแหละ บิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงเนี่ยนะ โอ้ เจอจรวด F-16 เนี่ย ลงก็ตายหมดแล้วนี่ และไปรบก็เขาบอกหยุดรบหยุดยิงอ่ะ ก็ไม่ปฏิบัติตามเขา โอ้ นี่รอดูเลยนี่ ประเทศ กัมพูชานะ ไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะนี่ คอยดู คอยดูคอยดูนี่คอยดูนี่ ไอ้มีเงินซื้อยุทธปกรณ์มีเงินซื้อจ้างทหาร มารบ แต่ไม่มีเงินซื้อ สร้างโรงพยาบาลอีอะไร ประเทศเขมรทำไมทำอย่างนี้ นี่ผมออกมาพูดนี่ผม มองดูแล้วผมว่าผมอยู่เฉยๆแต่ว่านี่ผมเห็น ว่าค่า ปืนยิงโรงพยาบาลเลยอยากจะมารักษาบ้านเข้านี่ โอ้ ไปห้าผ้าถุงมาใส่ดู โอ้ นักเลงอะไรอย่างนี้เนี่ย นักเลงเรียก กระจอกนักเลงแบบนี้เขาไม่ใช่นักเลงหรอกแบบนี้เนี่ย อันธพาลนะแบบนี้เนี่ย โอ้ทหารต้องยิงกับทหารทหารไปยิงอะไร ดูไอ้เซเว่นเนี่ย ไปยิงประชาชนเด็กน้อยตาดำๆคนไทยแถวชายแดนนี้ โอ้แม่อะไร นี่ ว่าจะไม่ออกมาพูดแล้วนะนี่ พี่น้องคนไทยไม่ต้องห่วงผมเด้อนี่ผมปลอดภัยดี เท่าแก่พาผมไปอยู่ที่ปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนี่ผมออกมาได้ คนกัมพูชาเนี่ย ที่มันปิดเบือนความจริงเลยนะ โอ้ ตายจนศพอีกาบินว่อนนี่ เอา ออกข่าวแค่ว่าตาย5-6 คนนี่แม่ระมาหอนเต็มปราสาทตาควายเนี่ย โอ้พี่ลอกนี่ เก่าห้าทางมันยากกลับบ้านไปเจอนะ ไอ้พวกเขมรก็โอ้ ผมดีแล้วผมมาอยู่ประเทศไทยนี่เนี่ยอ่ะ ไปเลยคนไทยเดี๋ยวผมจะ ส่งข่าวเรื่อยๆนะ ออกุลออกุล